ค่ะนอกจากการอ่านหนังสือแล้วนะคะกิจกรรมยามว่างที่ช่วยทำให้จิตใจสงบได้
ครับ
ก็คือหลายคนหันมาปฏิบัติธรรมนะคะ แต่ว่าส่วนหนึ่งที่พบและก็มีความสำคัญมากก็คืออย่างเบาะรองนั่ง ที่เราคุ้นเคยก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมอาจจะหนักและแข็งหากนั่งนานๆเกิดอาการปวดเมื่อยได้
ครับ
เพราะว่าวัสดุที่นำมาใช้นั้นอาจจะไม่คงทนและก็ไม่เหมาะสมด้วยนะคะ
ใช่ครับก็ทำให้เกิดแรงบันดาลใจแล้วก็เกิดความเป็นความคิดสร้างสรรค์นะครับในการที่จะสร้างสรรค์เบาะรองนั่งขึ้นมาก็ทำให้ผู้ที่ชอบนั่งสมาธิคนหนึ่งนะครับเกิดความคิดที่จะออกแบบเบาะรองนั่งแปลกๆแล้วก็แตกต่างจากเดิมนะครับต่อยอดเป็นสินค้าใหม่เอาใจกลุ่มผู้ปฏิบัติธรรมนะครับติดตามในนวัตกรรมความคิดกันเลยครับ
จากความชอบในการใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ แล้วพบว่าเบาะรองนั่งส่วนใหญ่มักไม่ได้คุณภาพ เพราะหนักและแข็งจนเกินไป เมื่อใช้เป็นเวลานานก็จะเกิดกลิ่นเหม็น อีกทั้งยังมีรูปแบบเป็นสี่เหลี่ยมที่คล้ายกัน Vichai Suwansinpan จึงมีแนวคิดที่จะสร้างสรรค์เบาะรองนั่งแนวใหม่ที่แปลกและแตกต่าง ด้วยการนำประสบการณ์หลายสิบปีจากธุรกิจแวดวงสิ่งทอมาประยุกต์ คิดค้นหาวัสดุที่เหมาะสมโดยออกแบบพิเศษสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมที่ต้องนั่งสมาธิและวิปัสสนาเป็นเวลานาน เพื่อเป็นทางเลือกให้กับกลุ่มผู้บริโภค
ก็มานึกถึงไอ้ตัวอาสนะนี่นะฮะว่าเออไหนๆในอาสนะที่มีในท้องตลาดเนี่ยมันไม่มีไม่มีไม่เราไม่ไม่ไม่ถูกใจเราเลยเนี่ยเราน่าจะทำอาสนะขึ้นมาสักอันหนึ่งที่มีความโดดเด่นและมีความเบาขึ้นมาและมีความสวยงามด้วยก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการทำอาสนะนะครับ
นอกจากรูปลักษณ์ที่วิชัยออกแบบให้แตกต่างและเหมาะสมกับผู้ใช้ โดยมีสองรูปแบบคือทรงกลมสำหรับผู้ที่สูงไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร และสี่เหลี่ยมผืนผ้าสำหรับผู้ที่สูงอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร เขายังเลือกใช้ผ้าแคนวาสสีสันสดใสที่ทออย่างหนาเพื่อความคงทน รวมถึงเลือกใช้โฟมประเภทใหม่ที่หนานุ่ม เบาแต่คงทนไม่เปื่อยง่าย สามารถใช้งานได้นานถึง สาม ปี
เราก็จากที่โฟมเขาใช้โฟมอัดหนักๆหนาๆแล้วก็มีความสกปรกเนี่ยเราก็เปลี่ยนเราใช้โฟมของเราฉีกขึ้นมาสั่งอัดเองโดยเฉพาะเป็นโฟมฟองน้ำนะครับสูตรเฉพาะเลยนะครับซึ่งเป็นสูตรใหม่สูตรที่มีความนุ่มและความ ความแข็งเนี่ยพอประมาณไม่แข็งจนเกินไปแล้วก็ไม่นุ่มจนเกินไปนั่งแล้วสามารถนั่งได้นานนี่คือจุดเริ่มต้นของตัวโฟมนะครับส่วนผ้าที่เขาใช้เนี่ยเขาใช้ผ้าโทเลทั่วๆไป ผ้าโทเลทั่วไปคือผ้าสำหรับ ตัดเสื้อผ้านะครับซึ่งเราทำธุรกิจการเมนต์อยู่เรารู้ว่าเป็นผ้าแบบนี้สิ่งที่เราใช้คือเราใช้โฟมเราจะใช้ผ้าแคนวาสผ้าแคนวาสนี่เป็นผ้าสำหรับบุ โซฟานะครับซึ่งความคงทนเนี่ยใช้ได้เป็นสิบสิบปีเลยเออถ้าเรามาใช้ลองอาสนะจะได้ไหมพอเราเย็บขึ้นมาเนี่ยมันก็ดูดีขึ้นมา
การให้ความสำคัญกับการพัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่องทำให้กว่า สอง ปีที่วิชัยลองผิดลองถูก คิดค้นและทดสอบผลิตภัณฑ์ให้ออกมาดีที่สุด สามารถรองรับความต้องการของผู้บริโภคได้ทุกเพศทุกวัย โดยไม่เพียงเป็นสินค้าสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม แต่ยังเป็นเบาะรองนั่งอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น